สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่
โลกเป็น channel
ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel ครับ วันนี้
วันนี้
เราจะมารีวิว
มารีวิว10 อันดับแพมเพิส
ราคาถูก
ราคาถูก
ที่ได้รับความนิยมสูงสุด
ในตอนนี้ครับ
ไป
บาย
อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องแพมเพิร์สราคาถูกกันครับสปันใช้แพมเพิร์สอยู่หรือเปล่าครับ
ใช้แพมเพิสอยู่
ดีไหมครับ
ดี
นุ่มไหมครับ
นุ่ม
ใส่สบายไหม
ใส่สบาย
โอ้เยี่ยมไหมครับ
เยี่ยม
ครับตอนนี้ลูกผมก็อายุ2 ขวบ 8 เดือนแล้วก็ยังใส่แพมเพิร์สอยู่นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวแพมเพิร์สที่มีราคาถูกที่สุดแล้วก็ได้รับความนิยมที่สุดเพื่อเป็นตัวเลือกราคาประหยัดให้พ่อแม่ผู้ปกครองกันครับและในปัจจุบันแพมเพิร์สราคาถูกมีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคาดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริงเว็บไซต์รีวิวต่างๆยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับแล้วผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลดแพมเพิร์สทั้ง 10 อันดับที่ผมได้นำมาเสนอไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจแพมเพิร์สรุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคาและรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับครับและในปัจจุบันแพมเพิร์สราคาถูกมีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคาดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด 10 อันดับแพมเพิร์สราคาถูกที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับไป อันดับ 10 โกวินม็อบเบบี้แพน ครับเป็นผ้าอ้อมนำเข้าคุณภาพสูงผลิตจากวัสดุอย่างดีมาตรฐานญี่ปุ่นผลิตจากสายการผลิตที่ทันสมัยผ่านการทดสอบคุณภาพโดยผู้เชี่ยวชาญมีโครงสร้างภายในถึง 5 ชั้นผ้าอ้อมบางเฉียบแต่มีความสามารถในการดูดซับสูงซึมซับเร็วระบายอากาศได้ดีไม่เปื่อยยุ่ยง่ายออกแบบให้มีความนุ่มนวลใส่สบายไม่อึดอัดมีความยืดหยุ่นสูงและยังป้องกันการรั่วซึมสู่ภายนอกอีกด้วยครับขนาดสุดคุ้ม 152 ชิ้นราคา 709 บาทตกชิ้นละ 4 บาท 60 สตางค์ครับอันดับ 9 Eurosoft Premium เป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่รวมสิ่งที่ดีที่สุดคุณภาพญี่ปุ่นมาตรฐานยุโรปโดดเด่นด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศญี่ปุ่นเบาบางแต่สามารถซึมซับได้ถึง 1 ลิตรแต่ยังคงแห้งสบายใส่ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วย 3D Cotton Layer ผิวสัมผัสนุ่มสบายไม่อมของเหลวไว้ที่ผิวสัมผัสมีร่องนำการดูดซึมให้ของเหลวสามารถดูดซึมซับได้อย่างรวดเร็ว ลดการสัมผัสความอับชื้นและยังป้องกันของเหลวไม่ให้ไหลย้อนกลับอีกด้วยครับผ่านการรับรองจากทั่วโลกการันตีให้คุณแม่สบายใจปลอดภัยไร้กังวลครับขนาดสุดคุ้ม 150 ชิ้นราคาอยู่ที่ 1,089 บาท ตกชิ้นละ 7 บาท 26 สตางค์ อันดับ 8 Sunny Baby Luxury Pants ครับเป็นสุดยอดนวัตกรรมผ้าอ้อม ซึมซับแบบบาง เพียง 3 มิลลิเมตรเท่านั้น แต่ซึมซับได้อย่างดีเยี่ยม กระจายการซึมซับได้ทั้งแผ่น ไม่จับตัวเป็นก้อนและไม่ห้อยตุง ให้ผิวสัมผัสอ่อนนุ่มเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับผิวของทารก แผ่นซึมซับ 3 มิติด้านบน ช่วยลดการเสียดสีและซึมซับได้อย่างรวดเร็ว มีแผ่น Back Seat Air Flow ช่วยระบายความร้อนออกได้อย่างรวดเร็ว ผิวทารกจึงแห้งสบายไม่อับชื้น และยังมีแผ่น indicator วัดความเปียกชื้นอีกด้วยครับ ขนาดสุดคุ้ม 128 ชิ้น ราคาอยู่ที่ 1,196 บาท ตกชิ้นละ 9 บาท 34 สตางค์ครับ อันดับ 7 ผ้าอ้อมเด็กโบโบฟิตสุดยอดผ้าอ้อมสำเร็จรูปชนิดกางเกงจากแผ่นดินจีน คุณภาพยอดเยี่ยม ราคาสบายกระเป๋า ผิวสัมผัสนุ่มสบาย บางเฉียบน้ำหนักเบา หนาเพียง 2 มิล ระบายอากาศได้ดี และมีพลังซึมซับดีเยี่ยม อีกทั้งยังทำให้ก้นลูกน้อยแห้งสบาย หมดปัญหาเรื่องการรั่วซึมของปัสสาวะ มีการออกแบบการตัดเย็บแบบ 3 มิติ สามารถรัดได้ตามรอบเอวของทารก และยังใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเพื่อช่วยต่อต้านแบคทีเรียไวรัสและเหงื่อคลายกังวลเรื่องผดผื่นครับ ขนาดสุดคุ้ม 168 ชิ้น ราคาอยู่ที่ 796 บาท ตกชิ้นละ 4 บาท 73 สตางค์ครับ อันดับ 6 Sunny Baby Freely Day and Night Pants รุ่นนี้เป็นรุ่นมาใหม่ครับ โดดเด่นที่แผ่นซึมซับแห้งสบาย บางเพียง 3 มิลลิเมตร จึงช่วยซึมซับได้อย่างรวดเร็ว และกระจายการซึมซับได้ดี ไม่จับตัวเป็นก้อน สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ใช้เทคโนโลยี Super Power Gel ในการซึมซับ ดังนั้นจึงแห้งสบายไม่ไหลย้อนกลับ ระบายอากาศได้เร็วไม่อับชื้น ดีไซน์รูปทรงกางเกงใส่สบายกระชับพอดีตัว และยังบอกระดับความเปียกชื้นด้วยแถบ indicator อีกด้วยครับ ขนาดสุดคุ้ม 216 ชิ้น ราคาอยู่ที่ 987 บาท ตกชิ้นละ 4 บาท 56 สตางค์ครับ อันดับ 5 DODOLOVE Classic Slim and Dry ครับเป็นรุ่นใหม่ราคาประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคา เหมาะสำหรับเด็กถ่ายบ่อย ขี้ร้อนระคายเคืองง่าย ถูกออกแบบมาให้บาง ระบายอากาศได้ดี แต่ยังคงประสิทธิภาพการซึมซับได้อย่างดีเยี่ยม อ่อนโยนต่อผิวลูกน้อยไม่อับชื้น ใช้เทคโนโลยีขอบขา Smart Lock สามารถกันน้ำไหลออก โอบกระชับพอดี ป้องกันการรั่วซึมด้านข้าง ใช้เม็ดเจลคุณสมบัติพิเศษ เสริมพลังดูดซับของเหลว ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยับยั้งการเกิดเชื้อราจากความเปียกชื้น ที่เป็นสาเหตุให้เกิดผดผื่นแดง และยังมีแถบวัดความเปียกชื้น เพื่อแจ้งเตือนคุณแม่ในการเปลี่ยนผ้าอ้อมของลูกน้อยอีกด้วยครับ ขนาดสุดคุ้ม 144 ชิ้น ราคาอยู่ที่ 639 บาท ตกชิ้นละ 4 บาท 43 สตางค์ครับ อันดับ 4 พอมซอฟเบบี้แพมเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจและยอดขายสูง คุณภาพดี ราคาประหยัด โดดเด่นด้วยการดูดซึมที่รวดเร็ว สามารถลดเวลาที่ปัสสาวะจะสัมผัสกับผิวหนัง ยับยั้งการเกิดเชื้อราและความเปียกชื้น แห้งสบายตลอดคืน ผ้าอ้อมมีการออกแบบการป้องกันการรั่วซึม ในขณะเดียวกันที่ขอบกั้นขาจะไม่รัดทารกให้อึดอัด และโอบกระชับพอดี เนื้อสัมผัสเนียนนุ่มสบาย น้ำหนักเบาและระบายอากาศได้ดี และยังสามารถไล่ความชื้นได้อีกด้วยครับ ขนาดสุดคุ้ม 80 ชิ้น ราคาอยู่ที่ 338 บาท ตกชิ้นละ 4 บาท 22 สตางค์ครับ อันดับ 3 DODOLOVE Standard Soft สุดยอดกางเกงผ้าอ้อม นุ่มบางเบา ใส่สบายอารมณ์ดีตลอดทั้งวัน เนื้อผ้าอ้อมทำจากเส้นใยชนิดพิเศษอ่อนนุ่ม ลดการเสียดสีระหว่างผิวเด็ก ไม่ทำให้ลูกน้อยระคายเคือง เนื้อผ้าผลิตจากเส้นใยพิเศษสามารถระบายอากาศได้ดี เพื่อลดอาการแพ้และผดผื่นใช้เทคโนโลยี Smart Lock 2 ชั้น ป้องกันการรั่วซึม ใช้สุดยอดเม็ดเจล เสริมพลังดูดซับของเหลว ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งยังยับยั้งการเกิดเชื้อราและความเปียกชื้น และเป็นสาเหตุให้เกิดผดผื่นแดง และยังมีแถบวัดความเปียกชื้น เพื่อแจ้งเตือนการเปลี่ยนผ้าอ้อมอีกด้วยครับ ขนาดสุดคุ้ม 144 ชิ้น ราคาอยู่ที่ 859 บาท ตกชิ้นละ 5 บาท 96 สตางค์ครับ อันดับ 2 ichi กางเกงผ้าอ้อม ครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มาแรง ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับทารกชาวเอเชีย ขายดีในประเทศจีน มาเลเซียและไทย ใช้วัสดุเกรดดีที่สุดในท้องตลาด เนื้อสัมผัสนุ่ม นิ่มมาก ใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีเยี่ยม บางเฉียบ ซึมซับได้อย่างรวดเร็วทุกการเคลื่อนไหว ป้องกันการรั่วซึมได้ 360 องศา ใส่สบายไม่หลุด ขอบเอวนุ่มกระชับ และที่สำคัญราคาไม่แพงอีกด้วยครับ ขนาดสุดคุ้ม 96 ชิ้น ราคาอยู่ที่ 405 บาท ตกชิ้นละ 4 บาท 21 สตางค์ อันดับหนึ่งได้แก่ YOULI กางเกงผ้าอ้อม ครับบอกได้เลยว่าแบรนด์นี้ขายดีมากๆ คุณภาพดี ราคาประหยัด ดูดซึมเร็ว สามารถลดเวลาที่ปัสสาวะจะสัมผัสกับผิวหนัง ยับยั้งการเกิดเชื้อราจากความเปียกชื้น แห้งสบายตลอดคืน ดีไซน์ออกแบบเพื่อป้องกันการรั่วซึม แต่ในขณะเดียวกัน ขอบกั้นขาจะไม่รัดทารกให้อึดอัด สัมผัสอ่อนโยนเนียนนุ่ม น้ำหนักเบาและระบายอากาศได้ดี ที่สำคัญราคาถูกมากๆอีกด้วยครับ ขนาดสุดคุ้ม 200 ชิ้น ราคาอยู่ที่ 995 บาท ตกชิ้นละ4บาท97 สตางค์ครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google 10 ครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับข้อมูลที่ผมนำเสนอเพื่อนๆใช้แพมเพิร์สยี่ห้ออะไรอยู่ครับอย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนครับครับเพื่อนๆแล้วผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลดแพมเพิร์สทั้ง10อันดับที่ผมได้นำมาเสนอไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจแพมเพิร์สรุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคาและรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับครับหากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์เราคือเพื่อนกันครับเพราะว่า channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พ่อกบและน้องสปันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม บาย